ในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะครับนอกจากการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่เรียกว่า Kegel Exercise แล้วยังมีอุปกรณ์พิเศษนะครับก็คือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กสามารถที่จะเอามาใช้ในการที่จะร่วมรักษาภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของคนไข้ผู้หญิงนะครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่มีอายุเยอะนะครับแล้วก็เคยมีบุตรแล้วก็คลอดแบบธรรมชาตินะครับจะเกิดภาวะอุ้งเชิงกรานมันหย่อนแล้วก็อ่อนแอนะครับส่งผลทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับ ในอดีตการรักษานะครับก็คือจะมีทั้งการกินยาการออกกำลังกายที่เรียกว่า Kegel Exercise นะครับแล้วก็ให้คนไข้ไป อีกอันนึงก็คือให้คนไข้ไปฝึกขมิบนะครับ โดยปกติแล้วครับในการรักษาไม่ว่าจะเป็นการให้ยาการออกกำลังกายนะครับโดยการขมิบนะครับก็จะเป็น เป็นการรักษาโดยที่จะทำให้มุ่งหวังทำให้ตัวกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีส่วนช่วยในการที่จะ ควบทำให้คนไข้สามารถที่จะควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะได้ดีมากขึ้นนะครับ นอกจากการรักษามาตรฐานแล้วก็ยังมีเครื่องมือพิเศษนะครับในการที่จะใช้ในการที่จะเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อของอุ้งเชิงกรานให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับเครื่องมืออันนั้นก็คือเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กนะครับตอนนี้ครับเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กที่เอามาใช้สำหรับอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับบางยี่ห้อหรือบางรุ่นก็จะเป็นลักษณะเป็นเก้าอี้นั่งนะครับให้คนไข้ไปนั่งแล้วก็จะปล่อยคลื่นออกมาตรงบริเวณตรงบริเวณก้นนะครับให้คนไข้ เพื่อที่จะกระตุ้นตรงบริเวณอุ้งเชิงกรานให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับนอกจากที่เป็นเก้าอี้พิเศษแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเครื่องแบบนี้นะครับในการที่จะกระตุ้น ตัวเส้นประสาทแล้วก็ตรงที่บริเวณกล้ามเนื้อของอุ้งเชิงกรานได้นะครับเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กครับข้อดีที่ อย่างที่เรียนในช่วงต้นก็คือว่ามันจะมีแบบที่เป็นเก้าอี้เลยนะครับถ้าเป็นแบบเก้าอี้เนี่ยมันก็จะไปอุปกรณ์ไอไอหัวกระตุ้นมันก็อยู่ที่ที่บริเวณก้นอย่างเดียวนะครับแต่เครื่องมือที่แบบเป็นหัวโผล่แบบนี้เราก็สามารถที่จะย้ายนะครับก็คือแล้วเราก็จะไปกระตุ้นที่ตำแหน่งตรงบริเวณตัวเส้นไอตัวเส้นประสาทที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการขับถ่ายได้ในหลายๆบริเวณเนื่องจากว่า ไอตัวเส้นประสาทที่ควบคุมการขับถ่ายมันมีหลายจุดนะครับจุดแรกก็คือบริเวณตรงช่วงกลางหลังอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำตรงตำแหน่งของตัวเส้นประสาทที่อยู่ที่บริเวณตรงช่วงหลังนะครับตรงบริเวณกระดูกซาคัมนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะครับตรงช่วงบริเวณตรงช่วงก้น นี่เราก็จะกระตุ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องมืออันนี้นะครับเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเนี่ยก็เป็นเอามาใช้นะครับในการร่วมรักษาภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้นะครับในทั้งคนไข้ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้นะครับโดยในแต่ละโรคเนี่ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคหรือรายละเอียดในการกระตุ้นหรือการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีญาติพี่น้องนะครับที่ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับส่งคลิปนี้ให้เพื่อนท่านดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมนำมามอบให้กับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ